นี่ครับโอ้ยดูปูม้าพี่มอนพี่น้องเลยไหนป้าลองจับ จับมือเทียบกับมือดู
นี่
โอ้นี่ครับเทียบกับมือครับปูม้าครับนี่ปูม้า
ใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่กว่ามือไป
ปูม้าญี่ปุ่น อ่ะวันนี้ป้าทำอะไรกิน
จะดองน้ำปลา
อ้าวดองน้ำปลาเด้อดู
นี่
ดูสองตัวนี่
กระดองหมดแล้วมันเหมาะใส่ไม่หมด
นี่ครับใส่เทน้ำปลาลงครับ น้ำปลาลงไป
เดี๋ยวใส่ตัว
ปลาอยู่เลยโอ้โหสุดยอดเลยปลาเลย เอา ลองดูดูมันเป็นยังไง
ใหญ่กว่ามืออีก
เออ ใหญ่จริงใหญ่จริง ปูม้าดองน้ำปลา
อีกสามตัวใครหนึ่ง อันนี้
สุดยอดเลย
จะหาตรงมันมัน
นี่แหละอือหือไหนนี่โชว์ตรงมันดูดิปาก
อืม
ดูใกล้ๆนี่
อืม อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ืม
เอาเลยนะจะเลียเลยบ่ <laughs> นี่จิ้มกันนี่โอ้ดูสุดยอดเลยวะ
อืม
นี่ครับน้ำจิ้มครับ
อร่อยมาก
โอ้โหป้าต้องราดเข้าไป เพราะว่าป้าตักใส่นั่นตักใส่ปูนะเออนั่นน่ะ
อืมนะ
อืมน้ำลายแตก
อืม
โอ้ย โอ้ย อือหือ
อืม
โอ้พี่น้องด้วยมันมันครับ
อืม
สุดยอดเลยว่ะ
โห
สุดไหมป้าสุดไหม
สุดเลย
โอ้ โอ้ยดู โอ้ย โซมันโซ มันมันอยู่ในกระดอง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นตะเกียบก่อน อืม
มันอยู่ในกระดองปูครับ โอ้ยปูมานึ่งน้ำปลาครับ สุดยอดจริงครับอร่อยครับโอ้โห
อืม
โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเลย
อืมอร่อยโจ้
อืม โอ
อ้ืม โหนี่ก็มันเนี่ยฮะ อืม
โอ้ ลองดูดที่ปากลองดูดจวบๆไปฟังไหม โอ้ อร่อยครับกับหวานครับ กินกันน้ำจิ้มซีฟู้ด มันปูสุดยอดเลยว่ะ นะครับงูนะ
โอ้ย
ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ป๊อดดูจ้วบปาดนี่ ดู ลองดูหรอก โอ้ย ใครดูแล้วไม่ใครดูวิดีโอนี่แล้วน้ำลายไม่แตกเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว น้ำลายแตกแน่นอนโอ้โหดูเนื้อมันครับ โอ้เนื้อแตกออกทางขางโอ้โหสุดยอดเลย
ดูโผล่ตรงนี้อีก